มีดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มาก พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังอยู่ในป่าเดิมนะ เอ้ยขี่รถผ่านมา กำลังจะกลับบ้านนะคะ หลังจากเก็บเห็ดโคนเสร็จแล้วนะคะ สายตามองเข้ามาเห็นอะไรเหลืองๆแวบๆนะคะ ก็เลยแวะเข้ามาดู โอ้ย ที่ไหนได้เป็นเห็ดระโงก มาดูกันนะคะ เดี๋ยวระวังกระเป๋าเห็ดโคนก่อน กล้องกับกล้อง
มี เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์มาว่าทำไมเวลาถ่ายคลิปเก็บเห็ดทำไมพูดค่อยแท้ มันพูดดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าอีกห่างไปอีกหน่อยนึงอ่ะ ก็จะมีคนมาเก็บเห็ดเหมือนกันนะคะ ถ้าเราพูดดังไปเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะได้เห็ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะคะ เว้าง่ายๆก็คืออักเอาเห็ดซะก่อนนั่นล่ะ
นี่ หนึ่งดอก อ๋อ ทัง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  นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มาก ปื้อ ปื้อ นะคะ โอ้ย ตรงนี้อีกดอกนะ นั่นไง อ่ะ เอาเก็บเก็บเก็บ ปึ๊บ อืมโอ้ย สี่ดอกนะ ห้าดอก นี่นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่านะคะ ก็ยังพอมีเห็ดให้เราเก็บได้แกงนะคะ นี่ ห้าดอก ห้าดอก ดอกใหญ่ๆนะคะ